วันนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับสิ่งที่ควรรู้นะครับในการเช่ารถไฟฟ้าแล้วก็รถน้ำมันของบริษัท Exclusive Car Rental ของเรานะครับว่ามีความแตกต่างยังไงบ้างแล้วก็มีเงื่อนไขต่างกันยังไงบ้างนะครับไปฟังกันได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่รถไฟฟ้านะครับการเช่ารถไฟฟ้ากับบริษัท Exclusive Car Rental นะครับเอกสารที่ใช้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ เอกสารที่ใช้นะครับก็จะมีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับแล้วก็ใบขับขี่บัตรเครดิตครับกรณีที่ไม่มีบัตรเครดิตนะครับทางบริษัทก็จะขอ statement ย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็สลิปย้อนหลัง 3 เดือนนะครับกรณีที่ลูกค้าโดยสารมาด้วยเครื่องบินนะครับทางบริษัทนะครับก็จะขอตั๋วเครื่องบินไปกลับของลูกค้าด้วยนะครับ ต่อไปนะครับในการเช่ารถน้ำมันของบริษัท Exclusive Car Rental นะครับการเช่ารถน้ำมันนะครับเอกสารที่ใช้นะครับก็จะมีเหมือนกันกับรถไฟฟ้าเลยครับก็คือบัตรประจำตัวประชาชนใบขับขี่ครับแล้วก็บัตรเครดิตครับ เงื่อนไขนะครับก็คล้ายๆกันเลยครับก็คือถ้าเป็นรถน้ำมันนะครับก่อนไปนะครับทางบริษัทก็จะเติมน้ำมันให้ลูกค้าเต็มถังครับ ก่อนคืนนะครับลูกค้าก็ต้องคืนบริษัทให้เต็มถังเหมือนกันครับ แล้วก็เงื่อนไขในการเช่านะครับ1วันขั้นต่ำ1วันเหมือนกันครับก็คือเช่าวันนี้ก็คือคืนพรุ่งนี้เวลาเดียวกันครับผม